สวัสดีน้องๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ กลับมาพบกับพี่พันธ์ในโครงการ HalfBook อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่พันธ์ก็มีนิทานสนุกๆ เรื่อง พระราชาผู้สั่งห้ามความมืดมาด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานกันเราก็มารู้จักกับโครงการ HalfBook กันสั้นๆก่อนนะคะสำหรับโครงการ HalfBook เนี่ยเป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นโดยพี่แม็กค่ะ พี่แม็กเนี่ยต้องการที่จะนำหนังสือดีสู่เด็กไทย แล้วก็อยากให้น้องๆ เนี่ยได้มีพื้นที่เรียนรู้อย่างสนุกสนานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้เพียงแค่เล่านิทาน แต่ยังหากิจกรรมต่างๆ เพื่อให้น้องๆ ได้ทำด้วยนะคะ เพราะเราเนี่ยมุ่งเน้นที่จะเสริมสร้างทักษะในด้าน อี เอฟ ให้กับน้องๆ ทุกคนค่ะ ทักษะในด้าน อี เอฟ นะคะ ก็คือทักษะในการจัดการความคิดจัดการความรู้สึกค่ะ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับเด็กๆ ทุกคนที่จะเติบโตไปในสังคมนี้นะ เอาล่ะ น้องๆ ทุกคนก็คงอยากจะฟังนิทานกันแล้วใช่ไหม ให้เกิดพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่พันธ์ก็จะมาเล่าเรื่อง พระราชาผู้สั่งห้ามความมืด เรื่องและภาพโดยเอมิลี่ ฮาวเวิร์ด บูธ แปลโดยคุณอาริยาไพฑูรย์ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีเด็กชายเล็กๆคนหนึ่งหวาดกลัวในความมืด อืม จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกใช่ไหม เด็กบางคนก็หวาดกลัวในความมืดได้เหมือนกัน หรือผู้ใหญ่บางคนก็หวาดกลัวในความมืดได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าเด็กชายเล็กคนนี้เนี่ยเป็นถึงองค์ชายเชียวนะ องค์ชายน้อยเนี่ยหวาดกลัวในความมืดมาก มากเสียจนเขาคิดว่าวันหนึ่งเมื่อเขาได้เติบโตและกลายเป็นพระราชา เขาจะขจัดความมืดให้หายไปจากเมือง พระราชาตัวน้อยมุ่งมั่น เขาจะสั่งห้ามความมืด และในวันนั้นก็มาถึงองค์ชายน้อยได้ขึ้นครองราชย์ พระราชารีบปรึกษากับเหล่าที่ปรึกษาทันทีว่าเขาต้องการจะขจัดความมืดให้หายไปจากเมือง แต่ว่าเหล่าที่ปรึกษาเนี่ยก็เกลี้ยกล่อมว่า หากทำแบบนั้นนะ ประชาชนก็จะลุกขึ้นมาต่อต้านแน่นอน เพราะฉะนั้นเหล่าที่ปรึกษาจึงเสนอแผนการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยค่อยๆหวาดกลัวความมืด และเมื่อประชาชนหวาดกลัวในความมืดแล้ว ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น ดังนั้นเหล่าที่ปรึกษาจึงดำเนินการตามแผนการทันที พวกเขาค่อยๆปล่อยข่าวลือเพื่อให้ประชาชนหวาดกลัวในความมืด ไม่ว่าจะเป็นความมืดเนี่ยช่างชั่วร้ายน่ากลัวเหลือเกิน ความมืดเนี่ยแย่งเวลาเล่นของเราไป ความมืดเนี่ยทำให้เราหาเงินไม่ได้ ประชาชนเมื่อได้รับข่าวลือมากๆเข้า ก็เริ่มเกิดความหวาดกลัวในใจ ดังนั้นพวกเขาจึงรวมตัวกัน และไปเรียกร้องให้พระราชาเนี่ยสั่งห้ามความมืด พระราชาดีใจมาก เขาจึงออกกฎหมายสั่งห้ามความมืดในทันที และไม่เพียงแค่นั้นนะ พระราชาเนี่ยยังทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีความมืดในเมืองอีก ด้วยการนำพระอาทิตย์ปลอมดวงใหญ่เบ้อเริ่มเท่าพระราชวังเนี่ยมาติดเหนือพระราชวัง เพื่อส่องแสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนในทันที ประชาชนดีใจมาก พวกเขานึกว่าเนี่ยจะต้องเป็นความสุขแน่นอน พวกเขาจึงออกกันไปเฉลิมฉลอง ทุกๆบ้านเนี่ยเปิดไฟส่องสว่าง ถอดม่านออกเพื่อรับแสงสว่างอย่างเต็มที่ รวมถึงเราประชาชนเนี่ยก็นำหมวกที่มีโคมไฟมาติด สวมที่หัวด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีความมืดเข้ามากล้ำกลายจริงๆ ทุกๆบ้านตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเฉลิมฉลองกันไม่มีหยุด เพราะว่าไม่มีความมืดอยู่ในเมืองอีกแล้ว แต่ว่าก็ผ่านไปได้ไม่นาน เหล่าประชาชนชาวเมืองก็เริ่มเหนื่อยหน่าย เขาเริ่มเหนื่อยที่จะเฉลิมฉลอง และเริ่มเหนื่อยกับแสงสว่างทั้งวันทั้งคืน พวกเขาอยากหลับพักผ่อนภายใต้ความมืด เหล่าประชาชนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาคิดผิด ดังนั้นก็มีประชาชนบางคนที่ลุกขึ้นมาปิดไฟในบ้าน ทำให้ความมืดเนี่ยเข้ามาย่างกาย แต่เมื่อมีความมืดในเมืองเมื่อไหร่ จะมีสายตรวจแสงสว่างมุ่งตรงไปที่บ้านหลังนั้นทันที และเรียกปรับเงินบ้านหลังนั้นทันที ดังนั้นประชาชนเริ่มไม่พอใจ พวกเขารวมตัวกันแล้วก็ไปเรียกร้องให้พระราชาเนี่ยนำความมืดกลับคืนมา เหล่าที่ปรึกษาเนี่ยเลยออกแผนการอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ด้วยดอกไม้ไฟ ด้วยหวังว่าจะให้ประชาชนเนี่ยกลับมาตื่นเต้นกับแสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคราวนี้ประชาชนไม่หลงกลอีกแล้ว พวกเขาเริ่มเกาะกลุ่มกันและวางแผนการ และในวันเฉลิมฉลองใหญ่ พระราชาก็ออกไปรอดูดอกไม้ไฟ แต่ว่าท้องฟ้าสว่างจ้าทำให้แม้จะจุดดอกไม้ไฟดอกแรกแล้ว แต่พระราชาก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากแสงสว่าง พระราชารออยู่นานก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลยนอกจากแสงสว่าง ไม่มีดอกไม้ไฟที่เขาเฝ้าคอย พระราชาถอดถอนใจ และในขณะเดียวกันนั้นเองก็มีบ้านหลังหนึ่ง ปิดไฟ ดังนั้นสายตรวจแสงสว่างจึงมุ่งตรงไปที่บ้านหลังนั้นในทันที แต่ว่าทันใดนั้นเอง บ้านหลังถัดไปก็ปิดไฟเช่นเดียวกัน สายตรวจแสงสว่างเริ่มกระวนกระวาย พวกเขาไปเคาะบ้านหลังถัดไป แต่ทันใดนั้นเอง บ้านหลังถัดไป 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 จนครบทุกบ้านในถนนสายนั้น ดับไฟลง และในถนนสายถัดไปก็ดับไฟลงเช่นเดียวกัน ในถนนทุกสายในเมือง ดับไฟจนทำให้ความมืดเริ่มเข้ามากล้ำกลาย เหล่าสายตรวจแสงสว่างตกใจแล้วก็หวาดหวั่นมาก พวกเขาจึงโทรเรียกกำลังเสริม โทรเรียกทหารที่คุ้มครองพระราชวังทั้งหมด เพื่อมาช่วยจัดการกับประชาชน ในขณะนั้นเอง เมื่อเหล่าทหารเนี่ยออกไปจากวังจนหมด ประชาชนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งก็บุกเข้าไปในวัง แล้วก็ปิดสวิตช์ไฟทุกดวง รวมถึงพระอาทิตย์ปลอมด้วย เมื่อเขาปิดไฟทุกดวงในวังแล้ว ทั้งเมืองก็กลับมาสู่ความมืดมิดอีกครั้ง เหล่าที่ปรึกษาตกใจหวาดกลัวมาก และพระราชาเองก็หวาดกลัวจนตัวสั่นเช่นเดียวกัน เหล่าที่ปรึกษาเรียกร้องให้พระราชาเนี่ยนำประชาชนไปลงโทษซะ แต่ว่าทันใดนั้นเอง พระราชาก็เอ่ยขึ้นมาว่า จุจุ ดูนั่น พระราชาแหงนมองท้องฟ้า เหล่าที่ปรึกษาก็แหงนมองท้องฟ้าเช่นเดียวกัน เมื่อพวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นภาพสวยงามเป็นแสงสว่างอันเจิดจ้าด้วยหลากสีของดอกไม้ไฟ ดอกไม้ไฟส่องแสงสว่างเจิดจ้าไปทั่วพื้นที่เลย เมื่อพระราชาได้เห็นแบบนั้น เขาไม่เพียงแต่ไม่สั่งลงโทษประชาชน แต่ยังยกเลิกการสั่งห้ามความมืดอีกด้วย จากนั้น ทั้งเมืองก็ได้ความมืดอันสวยงามกลับมาอีกครั้ง และจากนั้นในทุกๆปีวันเดียวกันนี้ ประชาชนจะออกมาเฉลิมฉลอง จุดดอกไม้ไฟเพื่อรำลึกว่าพวกเขาเคยเกือบเสียความมืดอันสวยงามนี้ไป ส่วนพระราชาเองก็ยังหวาดกลัวในความมืดอยู่นะ แต่ในทุกๆคืนเขาก็จะหลับไปพร้อมกับแสงไฟในห้องนอน ถ้าเกิดเพียงแต่พระราชาจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ทั้งเมืองก็คงจะสงบสุขแล้วใช่ไหม จบแล้วค่ะกับเรื่องพระราชาผู้สั่งห้ามความมืด พี่พันธุ์เชื่อว่าน้องๆเนี่ย เมื่อได้ฟังแล้วก็จะได้เห็นว่าภายใต้ความหวาดกลัวของเราเนี่ยมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่ แม้ว่าเราจะกลัวความมืดแค่ไหน เหมือนกับพระราชา พระราชาเนี่ยก็ยังไม่หายกลัวความมืดนะ แต่พระราชาก็มองเห็นความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในความมืดแล้ว พี่พันธุ์เชื่อว่าทุกความหวาดกลัวเนี่ยก็จะมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่เช่นเดียวกัน หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยก็จะต่อสู้กับความหวาดกลัวในจิตใจได้เหมือนกับพระราชาเช่นเดียวกัน และสำหรับ DIY ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเกิดน้องๆอยากรู้ว่าสัปดาห์นี้พวกเราจะประดิษฐ์อะไรกัน จะเป็นหมวกโคมไฟเหมือนเราชาวเมืองหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นดอกไม้ไฟ จะเป็นอะไรกันนะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้พบกับพี่พันชุเช่นเคยนะคะ เมื่อกี้น้องๆก็ได้ฟังหนังสือนิทานกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าสนใจไหมเอ่ย พี่พันชุก็จะมาพาน้องๆทำกิจกรรม DIY ต่อยอดจากหนังสือนิทานเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาในชื่อตอนว่า มงกุฎของผู้กล้า เอ๊ะ แล้วใครจะเป็นผู้กล้านะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องเป็นน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ ซึ่งพี่พันชุจะมาพาน้องๆนะคะทำกิจกรรมศิลปะนะคะ โดยวันนี้เราจะมาทำมงกุฎกัน เอ๊ะแล้วมงกุฎจะออกมาเป็นรูปร่างยังไงนะและจะมีความสวยงามไหน ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปทำมงกุฎกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ พี่วันจะเตรียมกระดาษเอาไว้ให้น้องๆนะคะ ให้น้องๆกางออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษนะคะ หมุนด้านนี้นะ แล้วก็น้องๆพับปลายกระดาษนะคะ พับมุมค่ะ เข้ามาตรงกลางที่จะมีรอยพับอันเดิมไว้นะคะ นี่ค่ะ พับด้านขวาเข้ามาอย่างตามในคลิปเลยนะคะ น้องๆก็รีดค่ะ ทำกระดาษให้แบนที่สุดนะคะ ให้เนียบที่สุดนะ เสร็จแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ พับมุมเข้ามานะคะ ให้เป็นเหมือนสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีปลายแหลมด้านล่างทิ่มลงมาใช่ไหมคะ จะเหลือขอบข้างล่างแบบนี้นะ ให้น้องๆพับปลายข้างล่างเนี่ยพับขึ้นมาค่ะ ให้ถึงขอบเส้นของสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดๆนะคะ บีบให้กระดาษแบน เสร็จแล้วก็น้องๆพับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับส่วนด้านล่างพับขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบตามในคลิปเลยค่ะ เราก็รีดให้เรียบร้อยนะคะ อย่างนี้นะ แล้วให้น้องๆพับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เราก็จะเป็นเหมือนเรือใบเลย นี่ตอนนี้เราก็ได้อันที่หนึ่งแล้วนะคะ รีดรีดรีดเลย แล้วต่อไปนะคะ เราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ กับกระดาษอีกทั้งเจ็ดชิ้นเลย ที่พันทำไว้ให้แปดชิ้นนะคะ ให้น้องๆพับต่อไปเรื่อยๆจนครบทั้งแปดชิ้นเลยค่ะ พับเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ พับมุมลงมาเสร็จแล้ว พับอีกด้านหนึ่งมุมลงมานะคะ ซ้ายขวา ให้มาเสมอกันเสร็จแล้วดึงขอบสามเหลี่ยมข้างล่างขึ้นมาถึงขอบสามเหลี่ยม แล้วก็พับพับพับขึ้นไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆวนไปเลยค่ะ พับมุมขวามุมซ้าย ดึงข้างล่างขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วก็พับพับพับนะคะ ให้เป็นเรือใบทั้งหมดแปดชิ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ก็พับไปเรื่อยๆนะคะ น้องๆก็พับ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 ไปเลย พี่พันจะแบ่งไว้ให้เป็นสองสีนะคะ เราก็จะทำทั้งสองสีเลย แต่ละคนก็อาจจะได้สีที่ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะได้สีเหมือนพี่พันธุ์หรือว่าไม่เหมือนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพราะว่าพี่พันธุ์คละสีไปให้น้องๆ จะได้มีมงกุฎหลายๆสีเลยค่ะ น้องๆก็พับไปเรื่อยๆนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็พับครบทั้งแปดชิ้นแล้วค่ะ เราก็ได้เรือใบทั้งแปดชิ้นแล้ว ต่อมาให้น้องๆกางฐานข้างล่างออกมานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอีกอันนึงนะคะ มาซ้อนทับกันแบบนี้นะ ตามในคลิปเลย ให้น้องๆนะคะนำกาวเนี่ยทาด้านในค่ะ เสร็จแล้วเอาอีกอันนึงนะคะ มาซ้อนแล้วก็กดลงไปให้มันแนบติดกันเลยค่ะ กดกดกดนะคะ ถ้ามันยังไม่แน่นน้องๆก็เพิ่มกาวได้อีกนะคะ น้องๆก็กดรอให้มันแนบสนิทกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วน้องๆเนี่ยยังเปิดออกมาได้อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ ฐานของมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะทากาวตรงนี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้สองชิ้นเนี่ยแนบติดกันค่ะ แล้วก็บีบกาวแล้วก็พับขึ้นไปเลยค่ะ ประกบนะคะ แล้วก็รีดกาวนะคะ ให้กระดาษแนบกันค่ะ แล้วก็ถูๆๆนะคะ ให้กาวแนบที่สุด เช็คให้มั่นใจนะคะว่ากาวจะเพียงพอแล้ว ถ้าไม่พอก็เติมกาวค่ะ ต่อมาก็ให้น้องๆนะคะนำสีเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างพี่พันธุ์ก็จะเป็นชมพูเขียว ชมพูเขียว ชมพูเขียวนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย ทากาวแล้วก็ติดเข้าไปในฐานของตัวชิ้นก่อนหน้านะคะ แล้วก็ทากาวให้แนบกันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดด้านหลังนะคะ ฐานข้างในเนี่ยออกมาแล้วก็บีบกาวค่ะ ตรงไหนที่มันแปะไม่อยู่เราก็เพิ่มกาวเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ดึงฐานออกมาแล้วก็แปะกาวอีกชั้นหนึ่งค่ะ เราจะทากาวฐานสองชั้นเลยนะคะ นี่นะคะ พี่พันธุ์ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำจนครบทั้งแปดชิ้นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเปิดฐานออกมา แปะกาว แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาแปะนะคะ แล้วก็เปิดฐานออกมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ทากาวค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ตรงไหนกาวไม่พอเติมกาวได้เลยนะคะ กาวเราเยอะมาก พี่พันธุ์ให้ไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย แปะกาว แปะกาว สลับสี สลับสีไปเรื่อยๆ หนึ่งสอง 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 นะคะ นี่บีบกาวได้เต็มที่เลย พี่พันธุ์ก็ตอนนี้ก็ทำได้หลายอันแล้วนะคะ ต่อมานะคะ พี่พันธุ์ก็จะเช็คให้ดูว่ากาวแห้งหรือยัง เสร็จแล้วเราจะมาตกแต่งมงกุฎกันค่ะ พี่พันธุ์ก็จะเอ๊ะด้านบนเนี่ยพี่พันธุ์จะทำยอดด้านบนนะคะ พี่พันธุ์ก็นำกระดาษที่ที่พันธุ์แบ่งไปให้นะคะ ที่ทำเป็นเส้นๆให้ทุกคนเนี่ย ให้ทุกคนสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยค่ะ น้องๆอยากจะทำมงกุฎเนี่ย ด้านบนยอดเป็นรูปอะไร หรือว่าอยากจะวาดรูป อยากจะตัดกระดาษเป็นรูปอะไร นำไปแปะตกแต่งมงกุฎนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ อย่างพี่พันธุ์จะทำเป็นดอกไม้นะคะ อ่า แล้วพี่พันธุ์ก็จะเอ๊ะอีกสักหนึ่งอันเนี่ยพี่พันธุ์จะทำเป็นตัว พี ก็คือย่อมาจากชื่อพันธุ์นะคะ ต่อมาพี่พันธุ์ก็จะตัดตามที่พี่พันธุ์ออกแบบไว้เลยค่ะ พี่พันธุ์วาดดอกไม้ไว้ พี่พันธุ์ก็จะตัดยึกยักยึกยักยึกยักเป็นรูปดอกไม้นะคะ น้องๆอยากทำรูปอะไรก็ได้นะคะ เราไม่ได้กำหนดนะคะ เพราะว่าศิลปะไม่มีตายตัวอยู่แล้วเนาะ น้องๆอยากทำเป็นรูปอะไรสามารถสร้างสรรค์ได้เต็มที่เลยค่ะ อ่า พี่พันธุ์ก็จะตัดกระดาษเป็นรูปดอกไม้ให้ครบทั้งแปดยอดเลยนะคะ เพราะว่ามงกุฎเนี่ยเราทำไว้แปดชิ้นใช่ไหมคะ พี่พันธุ์ก็จะตัดดอกไม้เนี่ยเป็นแปดชิ้นเลย อ่า แล้วก็ตัดตัว พี ที่พี่พันธุ์ออกแบบไว้ด้วย เสร็จแล้วพี่พันธุ์ยังเหลือกระดาษสีอีก พี่พันธุ์ก็จะนำมาใช้งานต่อค่ะ ให้คุ้มค่า พี่พันธุ์เออ พี่พันธุ์จะวางแผนไว้ว่าอันเนี้ยพี่พันธุ์จะตัดนะคะ เป็นเหมือนด้านในของดอกไม้ค่ะ อ่า ก็คือวงกลมด้านในของดอกไม้นะคะ เหมือนเกสร พี่พันธุ์ก็จะใช้สีม่วงเนี่ยนำมาเป็นข้างใน พี่พันธุ์ก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆเอาไว้นะคะ อ่า ต่อมาพี่พันธุ์ก็เอาดอกไม้เนี่ยมาลองทาบว่าขนาดมันโอเคหรือยัง ถ้ายังไม่โอเคพี่พันธุ์ก็จะตัดตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ ตามความชอบของเราเลย อ่า พี่พันธุ์ว่าโอเค เท่านี้สี่เหลี่ยมเท่านี้โอเคแล้ว เป็นเกสรดอกไม้พี่พันธุ์ก็จะทากาวนะคะ แล้วก็แปะทับกันเลยค่ะ อ่า พี่พันธุ์ก็จะแปะดอกไม้เข้าไปนะคะ เช็คให้แน่ใจว่ากาวเราเนี่ยแน่นหนาแล้วนะคะ ต้องให้เวลากาวแห้งหน่อยนะคะน้องๆ ไม่ว่าจะแปะอะไรนะคะ เราก็บีบให้แน่นสนิทแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนะคะ หรือจะเอาพัดลมเป่าช่วยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วค่ะ อ่า ตอนนี้พี่พันธุ์ก็จะเอากระดาษนะคะ มงกุฎเนี่ยทั้งแปดชิ้นพี่พันธุ์เอาไปเป่าแห้งมานะคะ พี่พันธุ์ก็มาออกแบบต่อ พี่พันธุ์ว่าจะบีบกาวนะคะ แล้วก็นำไหมพรมที่ได้เนี่ยมาบีบนะคะ แล้วก็วางไหมพรมตามเส้นที่พี่พันธุ์ทากาวไว้เลยค่ะ จะทำเป็นเหมือน ฐานของมงกุฎนะคะ อ่า พี่พันธุ์ก็จะแปะไหมพรมยาวๆเลยค่ะ ที่เราทากาวไว้นะคะ เสร็จแล้วก็เอากาวเนี่ยบีบบีบบีบแล้วก็กดกดนะคะ ให้มั่นใจว่าไหมพรมเนี่ยมีกาวทั่วแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วพี่พันธุ์เนี่ยมีวิงวิงไปให้น้องๆนะคะ เป็นเหมือน glitter พี่พันธุ์ก็จะทากาวแล้วก็ตกแต่งตามใจชอบของพี่พันธุ์เลยค่ะ พี่พันธุ์จะแปะตรงนี้ละกันนะคะ ตรงกลางของทุกๆอันเลยทั้งแปดชิ้นนะคะ น้องๆจะนำไปตกแต่งส่วนไหนของมงกุฎก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะแปะตรงไหนก็ได้ตามใจชอบเลย หรือจะแปะตามพี่พันธุ์ก็ได้ค่ะ อ่า พี่พันธุ์ก็เอ๊ะที่เราตัดไว้เนี่ยเราจะทำเป็นยอดนะ ตรงกลางพี่พันธุ์จะเป็นตัว P เพราะว่าเป็นชื่อของพี่พันธุ์นะคะ พี่พันธุ์ก็จะบีบกาวที่ปลายยอดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็แปะตัว P ลงไปนะคะ หรือว่าแปะสิ่งที่น้องๆจะตกแต่งหรือว่าที่น้องๆวาดเอาไว้หรือว่าตัดกระดาษเอาไว้นะคะ ต่อมาพี่พันธุ์ก็จะเอาดอกไม้เนี่ยแปะตามยอดทุกๆชิ้นเลยค่ะ พี่พันธุ์จะทำแบบนี้ทุกๆอันเลยนะคะ เพราะว่าพี่พันธุ์ออกแบบไว้ว่ามงกุฎเนี่ยจะเป็นมงกุฎที่มีดอกไม้อยู่ด้านบน แล้วก็มีชื่อของพี่พันธุ์ค่ะ แล้วก็จะมี glitter อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีไหมพรมด้านล่างเป็นฐานนะคะ อันนี้คือที่พี่พันธุ์อยากจะทำนะคะ พี่พันธุ์ออกแบบเอาไว้ก็เป็นแบบนี้เลย เราก็ไปผึ่งให้กาวแห้งก่อนนะคะ ต่อมาเมื่อกาวแห้งแล้วก็ให้น้องๆนะคะนำปลายเนี่ยมาชนกัน เสร็จแล้วให้วัดตามขนาดหัวของตนเองนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็น้องๆนำแม็กนะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาแม็กเลย หรือจะใช้กาวก็ได้นะ เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับน้องๆนะคะ ที่ชื่นชอบกิจกรรม DIY แบบนี้ และอยากจะรู้จักหนังสือนิทานเล่มใหม่ๆนะคะ อย่าลืมติดตามโครงการของเรานะคะ ว่าเราจะมีกิจกรรมสนุกสนานอะไรให้น้องๆทำอีก และจะมีพี่ๆคนไหนเนี่ยมาพาน้องๆทำกิจกรรมอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ เจอกันทุกวันอาทิตย์ แล้วก็เพจของเราจะมีหนังสือนิทานต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้พี่พันชูกับโครงการนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย